นะนี่มันอะไร ศิษย์พี่ ให้ตายสิ ใครกันที่ลงมือรอบโจมตี ได้โอกาส อ้าว ตาย ตายแล้วเหรอ น่ารังเกียจ นี่แค่นี้ฉันจะจำไว้ ด้วยพลังของฉันคนเดียวไม่มีทางที่จะสังหารเย่เฉินได้เลย ไม่ต้องพูดถึงผู้แข็งแกร่งที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด และลอบโจมตีอีกคน ต้องรีบกลับไปหาอาจารย์โดยด่วน คิดจะหนี ถามฉันก่อนหรือยัง อะไร เกิดอะไรขึ้น ที่แท้ก็เป็นแกที่ลอบโจมตี ไปตายซะ อะไร อ้าอ้าแค่นี้ก็พอแล้ว เอ๊ะ ฆ่า ฆ่า ฉันฆ่าคนตาย เธอไม่เป็นไรนะ เย่เฉินฟังฉันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใครจริงๆ ทั้งหมดเป็นฝีมือของร่างพิษโลหิตเย็นต่างหาก ถ้าฉันถูกตำรวจจับ นายต้องช่วยฉันนะ ไม่คิดเลยว่าตำนานที่ว่าร่างพิษโลหิตเย็นสามารถควบคุมร่างต้นได้จะเป็นเรื่องจริง ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เหวยอิงช่วยไว้ ฉันคงแย่แล้ว คุณเย่ นี่ มันก็แค่เรื่องบังเอิญ นายไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไปกันเถอะ คครับ นี่ นี่ ต้องเป็นไอ้หมอนั่นแน่ๆ เขา เขาทำลายตระกูลหลินได้จริงๆด้วย ผู้ ผู้บัญชาการ บ้านตระกูลหลินมีศพเกลื่อนไปหมดเลย ถูกกำจัดสิ้นซาก และในบรรดาศพเหล่านั้นมีสี่ศพที่ไม่ใช่คนของตระกูลหลิน หนึ่งศพเป็นคนจากพันธมิตรโลหิตที่รู้จักกับหลินอ้าว ส่วนอีกสามศพดูคุ้นตา น่ากลัวว่าจะเป็นลูกศิษย์สามคนของฟางเจิ้นเย่ อะไรนะ เย่เฉิน ไอเด็กคนนี้มันบ้าไปแล้วเหรอ หรือว่าเขาจะเปิดศึกกับผู้พิทักษ์จริงๆ ครั้งนี้ที่เขาต้องเผชิญหน้าไม่ใช่แค่ตระกูลธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกว่าทั้งหัวเซี่ย ไปลี่เซียง รีบมาหาฉันเดี๋ยวนี้ คืนนี้จะมีประชุมฉุกเฉิน เขตบริหารพิเศษเซียงกั้ง ภูเขาเจียงเต้า หือ ฟี ป้ายชีวิตแตกสลาย เย่เฉิน แกกล้า กล้าสังหารศิษย์ทั้งสามคนของข้า แกหาเรื่องตายหรือไง แกนี่มันกำลังหาที่ตายชัดๆ เจ้าหนู แกยังรู้จักโลกนี้น้อยเกินไป คนของข้าฟางเจิ้นเย่ พวกสัตว์นรกอย่างแกมีสิทธิ์อะไรมาสังหาร ฉันจะทำให้แกตาย ข้าจะทำให้แกตายตกไปตามสิทธิ์ของข้า เจ้านาย ดึกดื่นป่านนี้ท่านเปิดใช้เครื่องมือฉุกเฉินนี้ทำไม อาวุโสฟาง สีหน้าของเจ้าดูไม่ค่อยดีเลยนะ เกิดอะไรขึ้น เริ่มการประชุมพิพากษา วันนี้ข้าจะพิพากษาคนคนหนึ่ง ไอ้เด็กนี่ชื่อเย่เฉิน คนของเมืองเจียงในหัวเซี่ย มันไม่สนใจกฎหมายของหัวเซี่ย ฆ่าล้างตระกูลหลินแห่งเมืองหลวง วิธีการโหดเหี้ยมและน่าสะพรึงกลัว ข้าส่งศิษย์สามคนออกไปหวังจะขัดขวาง แต่กลับถูกมันสังหาร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะไม่ใช่แค่สังหารไอ้เด็กนี่ แต่รวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมัน จะสังหารให้หมดทุกคน ไอ้เด็กนี่ช่างกล้าใหญ่เหลือเกิน ควรสังหาร ข้าเห็นด้วย ข้าก็เห็นด้วย ข้าไม่เห็นด้วย เรื่องนี้ยังต้องสืบสวน ใช่แล้ว แค่คำพูดของฟางเจิ้นเย่ฝ่ายเดียวไม่พอหรอก ข้าขอวางตัวเป็นกลาง เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ หรือว่าพวกเจ้าคิดว่าข้าฟางเจิ้นเย่กำลังโกหก ข้าเป็นผู้ปกป้องหัวเซี่ยอันยิ่งใหญ่ จะต้องมาโกหกเพื่อศิษย์ทรยศ เพื่อเด็กรุ่นหลัง เพื่อไอ้หนุ่มคนนั้นอย่างนั้นหรือ เฟิงเจิ้นเย่ เรื่องนี้มันมีข้อสงสัยมากเกินไป เจ้าแค่พูดว่าเขาฆ่าล้างตระกูลหลิน แต่ไม่ได้บอกว่าทำไมเขาถึงมาทำอย่างนั้น อีกทั้งการประชุมพิพากษาเป็นสิ่งที่ตัดสินเรื่องสำคัญของหัวเซี่ยมาโดยตลอด แต่ตอนนี้กลับเปิดขึ้นมาเพื่อแค่ไอ้หนุ่มคนหนึ่ง มันออกจะเกินไปหน่อยนะ ในเมื่อความเห็นไม่เป็นเอกฉันท์ก็ใช้วิธีเก่าแก่แก้ปัญหา อีกสามวันให้ผู้พิทักษ์ทุกคนมาที่ฮ่องกง พวกเราจะตัดสินด้วยการลงคะแนน อพาร์ตเมนต์ครู เหวยอิง ตอนที่ร่างกายของเธอถูกควบคุมโดยพลังโลหิตพิฆาต มันรู้สึกยังไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ความรู้สึกนั่นมันละเอียดอ่อนมาก ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้เลย เย่เฉิน นายว่าฉันป่วยหรือเปล่า เป็นโรคหลายบุคลิกหรือเปล่า ไม่ใช่โรคหลายบุคลิก นั่นคือพลังที่รวมตัวกันของสายเลือดเธอต่างหาก จะพูดอีกอย่างก็คือ เป็นตัวเธออีกคนในร่างกายของเธอนั่นแหละ ตัวฉันอีกคนงั้นเหรอ ถ้าวันหนึ่งฉันถูกเธอควบคุมได้สมบูรณ์จะทำยังไง อย่างนี้ก็เท่ากับฉันตายแล้วสิ ประมาณนั้นแหละ เพราะอย่างนั้นฉันถึงให้เธอฝึกฝน เพื่อที่จะให้เธอควบคุมเธออีกคนให้ได้ เธอคือตัวตนอีกขั้วหนึ่งของเธอที่เต็มไปด้วยความต้องการพลังและการฆ่าฟัน แม้แต่ตอนนี้เธอจะยังไม่สามารถต่อต้านเธอได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าควบคุมร่างกายของเธอได้อย่างสมบูรณ์ และฆ่าล้างทุกสิ่ง และสิ่งเดียวที่เธอทำได้คือการฝึกฝน เมื่อพลังของเธอแข็งแกร่งขึ้น สติและจิตวิญญาณก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วย มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถสะกดพลังโลหิตพิฆาตได้ หรือกระทั่งกลืนกินมันเพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้กับตัวเธอเอง ฝึกฝน กลืนกิน เพิ่มพูน เย่เฉิน ฉันรับปากว่าจะฝึกฝนอย่างตั้งใจ ต่อไปจะไม่ขี้เกียจอีกแล้ว เอ่อ เธอน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว เย่เฉิน คืนนี้ฉันขอพักในห้องของนายได้ไหม เห็นศพมากมายขนาดนั้น ฉันกลัว อยู่ไปเถอะ ตั้งใจฝึกฝนซะ ถึงแม้เหวยอิงจะมีร่างกายที่พิเศษ แต่โดยเนื้อแท้แล้ว เธอก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เห็นสถานการณ์แบบนั้นแล้ว การที่กลัวจนนอนไม่หลับก็เป็นเรื่องปกติ เออ ขอบคุณ ฉันก็ควรจะไปจัดการเรื่องของฉันแล้วเหมือนกัน รหัสลับของพ่อไม่เจอกันนานเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดครั้งล่าสุดที่ฉันใช้รหัสลับนี่ก็ตอนที่ฉันยังอยู่ประถม ตอนนั้นแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องตลก ไม่คิดเลยว่าจะได้ใช้มันในสักวันหนึ่งจริงๆ เฉินเอ๋ออยากจะคุยความลับแบบเข้ารหัสเฉพาะผู้ชายกับพ่อไหม แบบที่แม้แต่แม่ก็ยังไม่เข้าใจ ความลับแบบเข้ารหัส นี่มันคือรหัสลับในตำนานหรือเปล่า เท่จัง ผมอยากเรียน วิธีถอดรหัสจริงๆแล้วมันง่ายมาก แต่ว่าต้องใช้ของสิ่งนี้ ต่อให้เป็นยอดฝีมือที่เก่งแค่ไหนก็ไม่มีทางนึกถึงหรอก กุญแจสำคัญในการถอดรหัสลับนี่กลับกลายเป็นพจนานุกรมสำหรับเด็กประถมที่หาได้ทั่วไป ตอนนั้นที่พ่อทำแบบนี้คงตั้งใจจะปลูกฝังความสนใจในการอ่านหนังสือให้ฉันด้วยสินะ ในเมื่อเป็นรหัสลับที่เด็กประถมก็ใช้ได้ วิธีถอดรหัสก็ต้องง่ายอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น ตัวเลข สิบเอ็ด เก้า สาม หมายถึงตัวอักษรในพจนานุกรมหน้าที่ สิบเอ็ด บรรทัดที่ เก้า แถวที่ สาม จดบันทึกไว้ก่อน แล้วก็ตัวอักษรถัดไป ฮ่า ในที่สุดก็ถอดรหัสเสร็จแล้ว พ่อสามารถจำตำแหน่งของทุกตัวอักษรในพจนานุกรมได้ เก่งกาจจริงๆ ส่วนเนื้อหาข้างใน เฉินเอ๋อ ตอนที่ลูกเห็นข้อความเหล่านี้ พ่อเกรงว่าคงถูกคนตระกูลหลินย้ายตัวไปแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้เจอหน้าพ่อก็อย่าเพิ่งผิดหวัง ถึงแม้จะถูกขังแต่ก็ไม่มีอันตรายใดๆ ตอนนี้ลูกเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน จะต้องเข้มแข็งขึ้น ปกป้องดูแลแม่ของลูกให้ดี ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของพ่อ ดูเหมือนในร่างกายของพ่อมีพลังที่ยอดเยี่ยมบางอย่าง ขณะที่แม้แต่ตระกูลหลินก็ยังใช้มาตรการรุนแรงกับพ่อไม่ได้ ตอนแรกพ่อคิดว่าพลังนั่นมีไว้เพื่อปกป้องพ่อ แต่เมื่อไตร่ตรองดูอย่างละเอียดก็พบว่าสิ่งที่มันปกป้องน่าจะเป็นความทรงจำของพ่อ ตระกูลหลินพาตัวพ่อไปอย่างเห็นได้ชัดว่ามีจุดประสงค์บางอย่าง ตอนแรกพ่อคิดว่าพวกเขาต้องการขอบคุณตระกูลแม่ของลูก แต่ภายหลังกลับพบว่าไม่ใช่เลย ดังนั้นพ่อจึงย้อนคิดถึงชีวิตนี้อย่างละเอียด และนึกถึงข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับตระกูลเย่แห่งเจียงเฉินของเรา และข้อสงสัยทั้งหมด ล้วนเกี่ยวข้องกับปู่ของลูก